ใครที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีค่ะคุณพี่คัดมาให้คุณพี่เลือกแล้วนะคะ ระหว่าง 2 ค่ายยักษ์ 2 รุ่นฮิตนะคะ ISUZU D-Max 1.9Z หรือ Revo 2.4 ตัว NT เป็นคุณจะเลือกอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกังเต็นเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาเสรีไทย 68 นะคะเพราะวันนี้กังเต็นรีบมาคัดสรรรถกระบะ 4 ประตูยกสูงปีใหม่ไมล์น้อยมาให้พี่ได้เลือกเลยนะคะคุณพี่เป็นพี่อยากได้แบรนด์ไหนรีบบอกมาเลยนะคะ วางทั้ง 2 คันเลยค่ะคุณพี่คะ2คันนี้นะคะขอเริ่มต้นเป็นนี้คันแรกเลย แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ TOYOTA Revo 2.4 Entry Gear Auto นะคะคุณพี่สภาพรถสวยจึ้งและเลขไมล์เพียง 97,000 โลปี 2020 ค่ะคุณพี่คะโอ้โห ตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าหมูป่าแล้ว ออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะคะพี่เข้ามาดูรอบๆคันเลยนะคะสภาพสวยนางฟ้า ปรับสภาพไปแล้วเรียบร้อย ไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นแบบฮาโลเจน กระจังด้านหน้าคุณพี่จมูกหมูสวยๆ ป้ายทะเบียน 4779 ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะคุณพี่รถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะ แม็กนะคะพี่ลายสวยปีใหม่ขนาดนี้ได้เป็นแม็กสีรมดำยางปีใหม่ด้วยค่ะ เป็นปี 2025 เลยนะคะคุณพี่ตัวโช้คด้านในจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่โช้คเดิมไม่มีเปลี่ยนหรือดัดแปลงใต้ท้องรถหนูบอกเลยว่าไม่มีสนิมสักนิดหนึ่งคุณพี่คะและดูนะ ด้านข้างหูกระจกนะคุณพี่เป็นแบบโครเมียมไม่มีรอยแตกนะคะ ไฟเลี้ยวนะคุณพี่ของเดิมจะเป็นโค้ดเดิมนะคะคุณพี่นี่นะคะ ที่เปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมไม่มีลอกล่อนเลย ติดฟิล์มรอบคันมาอยู่ที่ 60% ฟิล์มเดิมแท้ต้องเป็นของลามิน่านะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะพี่ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายมือ เหลี่ยมสันหัวน็อตคงกิบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลย ตัวเนื้อสีสภาพเดิมไม่มีรอยพ่นทำสี เนื้อสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ ประตูบานด้านหลังฝั่งซ้ายมือนะคะ คุณพี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ก็คือโครงสร้างเดิมสภาพเดิมคุณพี่น็อตไม่มีรอยแกะหนูจับตัวที่เนื้อสีนะคุณพี่คะไม่สะดุดมือเลยนะคะโอ้โห คันนี้ปกติคือรีโวเนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆ ออกตัวพุ่งแรงขนของนะไม่มีกำลังไม่มีตกเลยนะคะคุณพี่คะกันชนด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมไม่มีรอยบุบร้าวไฟด้านท้ายตัวนี้ได้เป็นแบบ LED แล้วนะคะจะเป็นเหมือนเลข3นะไม่รู้ดีไซน์ไงแต่ก็เหมือนเลข3นะพี่สวยๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ด้วยนะแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะเดี๋ยวรอให้พี่ทีมงานช่างล้างสปาปัดฝุ่นกันนิดนึงแต่ริ้วรอยการใช้งานคือน้อยมากๆค่ะคุณพี่ตัว ไลเนอร์ด้านหลังไม่เคยมีการติดแคลิบอยมานะคะ จะไม่มีรอยเจาะรูนะคะกริบกริบโครงสร้างทางด้านท้าย สีสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีการทำสีนะคะคุณพี่คะเม็ดอาร์คเห็นได้แบบจุดกลมๆเลยนะคะ ไม่เป็นรอยปั๊มนะคะคุณพี่โอ้รถสวยมาก มาดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งขวามือกันบ้างสติกเกอร์ Prerunner บอกตัวรุ่นเป็นรุ่นยกสูงคุณพี่คะนี่ยังไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ โครงสร้างโดยรวมรอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะคะคุณพี่ประตู ด้านหลังฝั่งขวานะคะหัวน็อตคมๆนะคะคุณพี่ไม่มีรอยแกะเหมือนกัน ตัวนี้ 2.4 NT จะเป็นกระบะ 4 ประตูเป็นตัวเริ่มต้นนะคะคุณพี่ขาออปชั่นก็จัดเต็มอยู่นะคะเบาะด้านในเป็นเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนด้วย สภาพเบาะผ้าไม่มีฉีกไม่มีร่อนนะคะตะเข็บได้นะคะ เห็นชัดเจนนะคะคุณพี่ หลังคงหลังคารอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะคะ อันนี้คือประตูด้านหน้าฝั่งคนขับนะคุณพี่ตรงนี้แผงประตูก็จะเป็นแบบผ้า นะทำความสะอาดให้นะคะคุณพี่ตรงนี้ไฟกระจกนะคะทางฝั่งคนขับกดพับออโต้ได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะหูกระจกปรับพับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ นี่นะภายในโดยรวมคือสวยมากๆ ที่วางแก้วน้ำนะคะเป็นแบบ built-in นะคะคอนโซลด้านหน้าคือมีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมด 6 จุดเลยด้วยกันนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์97,000 โลนะขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ นะคะ นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะคะคุณพี่ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะ ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ นี่เลขไมล์ไม่ข้ามแสนคุณพี่ไมล์ยังสวย เครื่องยังนิ่มพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมหน้าปัดหน้าจอการแสดงผล ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงรับสายโทรออกได้ จอ touch screen ตัวนี้มีจอ touch screen แต่ไม่มีกล้องถอยนะคะคุณพี่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้แล้ว โดยเป็นการเสียบสายนะคะ USB ตัวแอร์ของ TOYOTA โหไม่ต้องห่วงพี่ค่ะ เปิด 5 นาทีแอร์เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนโหดูดิ นี่แค่สตาร์ทแป๊บเดียวนะไอแอร์ออกเลยนะคะคุณพี่ และตัวนี้ที่สำคัญตัวนี้นะ ราคาแค่ 599 คุณพี่เกียร์ออโต้ได้แล้ว Eco Mode มีมาให้ช่วยในการประหยัดน้ำมัน Power Mode เนี่ยใช้ในเหมือนแบบลูกเล่นในการเร่งแซงนะคะคุณพี่ แล้วก็เขาจะมีตัวกล่อง cool box มาให้ด้วยนะคะ จากฐานด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีช่องแอร์ที่แบบเป่าความเย็นเข้ามานะคุณพี่นะไม่ใช่ที่เก็บเอกสารนะ <laughs> ตรงเนี้ยคิดว่าคันนี้สวยแล้ว ลองไปตัวเลือกอีกคันหนึ่งก็สวยเหมือนกันคุณพี่ สีขาวตัวเนี้ยวัยรุ่นชอบมากเลย หน้าหล่อคุณพี่คะ ISUZU D-Max 1.9Z เกียร์ออโต้คันนี้จะปีใหม่กว่ากัน 1 ปีนะคะ เป็นปี 2021 ค่ะลูกค้า เลขไมล์น้อย ไมล์แค่ 59,000 โลเท่านั้น ราคาคุ้มด้วย 669,000 ต่างกันหลักหมื่นอะต่างกันหลักหมื่นคุณพี่ ตัวนี้ออปชั่นมาเยอะ ไฟด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวแนวพี่มีมาให้ด้านหน้าเลยการดีไซน์แบบ หล่อมาก กระจังด้านหน้าโครเมียมเขี้ยวคว่ำไม่มีริ้วรอยนะคะ ป้ายทะเบียน 993 9 เยอะมากๆ เลขมงคลเลยนะคะคุณพี่คะตัวเนื้อสีสีสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีการทำสีเลยนะคะพี่ล้อแม็กนี่ปี 2021 ลายสวยนะเป็นสีรมดำแบบนี้คุณพี่คะ ตัวยางดีซะด้วยได้เป็นของดันลอปนะคุณพี่ ยางเป็นปี 2024 ดอกยางชั้นลึกอยู่เลยนะคะตัวโช้คด้านในคุณพี่ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่รถสภาพเดิมจากศูนย์เลยซุ้มล้อด้านในสนิมไม่มีสักนิดหนึ่งตามกิ๊บล็อกต่างๆของตัวซุ้มล้อนะคะคุณพี่ไม่มีหลุดไม่มีแกะออกนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวการดีไซน์ไฟเลี้ยวคือจะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะพี่คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้แล้วทั้ง4บานเลยนะ ติดฟิล์มรอบคันคันนี้ก็เป็นฟิล์มประหลอด 60% เหมือนกันนะดูในส่วนของโครงสร้างบานประตูนะคะความฝั่ง ด้านหน้าซ้ายมือเหลี่ยมสันหัวน็อตคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะไขรับประกันในส่วนของโครงสร้างคันนี้ตรวจสอบคุณภาพรถกว่าทั้ง274 จุดแล้วเรียบร้อยคุณพี่ค่ะขึ้นแพลตฟอร์มมาให้พี่ด้วยนะคะรถสวยจึงเลยนะคะมาดูในส่วนของประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนี่เลยค่ะคุณพี่ค่ะประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมือนะคะคมกริบชัดเจนนะจ๊ะคุณพี่เนื้อสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีรอยทำสีเหมือนกันค่ะคุณพี่รถสวยเลยนะ มาดูในส่วนตรงนี้ เต้นชอบไฟท้ายของ ISUZU เขาจะเป็นเหมือน LED แบบเป็นเหลี่ยมๆจัดทรงมาให้แบบหล่อๆคุณพี่ไฟสว่างมากนะเห็นท้ายจะรู้เลยว่ารุ่นอะไรนะคะคุณพี่นี่การดีไซน์สวยตัวกันชนด้านท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยกล้องถอยมีมาให้ด้วย คุ้มนะ ปีก็ใหม่นะคะออปชั่นก็เยอะนะกล้องถอยมีติดตั้งให้แต่เดิมจากโรงงานนะคะตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังสภาพเนี่ยก็คือริ้วรอยของการใช้งานคือน้อยมากๆนะคะคุณพี่ ในส่วนของฝาท้ายตรงนี้นะ สีไม่มีการทำเม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดๆค่ะคุณพี่คะนี่สีเดิมนะคะคุณพี่ ในส่วนของด้านท้ายรับประกันด้านท้ายไม่มีการชนค่ะคุณพี่ดูจากหัวน็อตต่างๆนะคะพี่ไม่มีรอยแกะออกเลยนะโอ้โหคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานไม่ใช่รถบ้านนะคะคุณพี่คะโดยในส่วนของตัวรถทางฝั่งด้านขวาค่ะคุณพี่สีสม่ำเสมอเท่ากันรอยบุบลักยีไม่มีเลยเส้นสายบานประตูนะคะเสมอกันเลยนะคะคมๆเลยค่ะคุณพี่นะเข้ามาดูข้างในกันบ้างนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งขวานะจ๊ะพี่คมๆชัดเจนเลยนะคะคุณพี่ตัวนี้นะไม่มีรอยแกะรอยพ่นทำสีไม่มีนะคะประตูไม่มีการเปลี่ยนมาของเดิมหมดเลยแต่หนูชอบคันนี้มากที่สุดนะอันนี้จากความรู้สึกของตัวเอง <laughs> จากความรู้สึกของตัวเองนะคะเบาะด้านในพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำเป็น bucket seat ทั้ง4ที่นั่งที่พักแขนตรงกลางมีมาให้แถมมีแอร์หลังให้ด้วยเอาดีนะมากกว่ากันปีหนึ่งออปชั่นก็มากกว่าอยู่แล้วนะแอร์หลังมีมาให้มีที่ชาร์จแบตด้านหลังอีกหลังโครงหลังคาใหม่กิฟนะพี่มาดูในส่วนของทางประตูคนขับกันบ้างตรงนี้ นี่เป็นแบบหนังเดินตะเข็บได้ขาวๆไม่มีร่อนเลยนะคะ กระจกนะกดออโต้ทางฝั่งคนขับหูกระจกปรับพับไฟฟ้าได้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยนะคะพี่เป็น2 step นะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางบานประตูนะคะพี่ฝั่งคนขับเห็นไหมของเดิมหมดเลยสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะคะคุณพี่ และดูด้านในน่าจะว้าวมากกว่า เบาะด้านในตัวนี้นี่ อันนี้ปรับแบบ manual เบาะได้เป็นแบบ bucket seat โอบรัดตัว ไม่มียวบไม่มีแตกค่ะคุณพี่ขาโอ้โหได้เป็นเบาะหนังไม่ต้องกลัวเรื่องแบบว่าเลอะเทอะเลยนะคะขออนุญาตเอากุญแจรถให้ดูแล้วกุญแจก็เป็นแบบไขนะเป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อย นะเป็นแบบนี้ มาขออนุญาตไปสตาร์ทรถให้ดูนะ นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดเครื่องเงียบกริบหน้าปัดหน้าจอที่ใหญ่กว่าของ TOYOTA นะคะและคือเลขไมล์น้อยด้วยไมล์ 59,300 โลค่ะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์และเครื่อง 1.9 ภาษีก็ถูกลงด้วยนะคะไฟด้านหน้าตัวนี้ที่เป็นโปรเจคเตอร์สามารถปรับความสูงต่ำปรับระดับได้เห็นไหมคะ ตรงนี้ป้องกันการลื่นไถล start stop มีมาให้นี่ช่องเก็บเหรียญเก็บบัตรก็มีมาให้ตรงนี้นะคะที่วางแก้วน้ำนี่มีเหมือนกันเลยนะคะคุณพี่ ไฟด้านหน้านี่สว่างสว่างเลยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ตัวนี้มี cruise control ให้แล้วนะคะฝั่งนี้นะเป็น cruise control ให้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น multifunction ในการควบคุมเครื่องเสียงตัวแอร์นะคะคุณพี่นี่ก็ เย็นฉ่ำเหมือนกันค่ะคุณพี่โอ้โหนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยหน้าปัดหน้าจอก็ได้เป็นแบบ touch screen ค่ะคุณพี่เชื่อมต่อ Android Auto ได้บลูทูธเชื่อมได้นะคะ ก็จะเป็นการเสียบสายนี่เห็นปะ Apple CarPlay เชื่อมได้เลยหรือแสดงหน้าจอโทรศัพท์ผ่านหน้าจอรถยนต์ตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะคุณพี่ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบถุงนะคะคุณพี่อันนี้ทำความสะอาดง่ายด้วยออกตัวพุ่งแรงไม่มีกำลังตกแน่นอนนะคะมีช่องเก็บเครื่องรางของขลัง อันนี้นะไม่ต้องไปวางแปะข้างบนตรงนี้แล้วพี่เก็บไว้ในนี้ได้เลยนะคะพระคุ้มครองนะคะนี่ไฟฉุกเฉินก็กดง่ายๆนะคะไม่เกะกะนะคะ cool box เขาก็มีเหมือนกันนี่นะอันนี้ก็จะใส่เอกสารเยอะมาก ยังไม่ได้เอาออก นี่ตรงนี้เหมือนกันนะคะคุณพี่ก็จะเป็นช่องใส่เอกสารโอ้คันนี้เก็บเอกสารไว้ครบทุกอย่างเลย นะคะอ่ะสวยใช่ไหมนะพี่นะชอบแบบไหนสเปคไหนบอกหนูได้เลยนะคะสาย ISUZU บอกได้ TOYOTA บอกได้มีให้เลือกทั้ง2คันชอบสีขาวมีเข้ามาไม่เยอะนะคะถ้าสนใจพี่รบกวนนะคะติดต่อมาหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขาจะมีแอดมินของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะรอตอบคุณพี่ตลอด 24 ชั่วโมงและที่สำคัญอย่าลืมบอกว่าดูคลิปน้องกางเต็นท์มาด้วยนะคะคุณพี่ขาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะนำเสนอรถสวยๆแบบไหนคุณพี่ได้รับชมอีกนะรอดูกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย